มันเป็นคนพูดไปเรื่อยๆนะพูดนะ character นะทีนี้ถ้าเรารู้แบบนั้นเราเล่นกับเขาเนี่ยเราต้องกลัว นายน้ำไม่เอานายเหรอเอาไม่เอาก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวล่าสุดนี่เดี๋ยววันที่24 กรกฎาคมนี่ผมก็มีหนังเล่นกับพี่หม่ำครับ ลงฉายทุกโรงภาพยนตร์อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าเอาหรือเปล่าหรือไม่เอาไงไม่รู้ บอกไม่ถูก ชอบมุกนายเสมอขอบคุณมากครับสวัสดีจ้านายสวัสดีครับ เพื่อนโก้เพื่อนก๊อฟ ผมจำนายได้ครับ ผมไม่ได้เรียนสตรีนครสวรรค์นะพี่เอ็ม ตลกสไตล์น้ำหม่ำจับทางยากใช่ไหมครับ ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกครับเล่นตลกครับพี่ถ้าเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้เราก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีครับ แล้วเล่นกับผู้ใหญ่ครับเราควรจะเป็นผู้ตาม นำได้บ้างแต่ว่า มันก็ต้องดูว่าการนำไปเนี่ย มันนำแล้วเรา แก๊งสามช่าครับเขาเล่นความสดความธรรมชาติมันก็ต้องความธรรมชาติมันคือความเป็นตัวตนของเขาด้วย ทีนี้พอเราเล่นความเป็นตัวตนของเขาถ้าเราไม่รู้ข้อมูลลึก ความเป็นตัวตนของเขาจริงๆเราไปเล่น มันก็ดูไม่น่าเชื่อถือคือตลกครับมันต้องเอาความจริงอะมาบวกสิ่งไม่คาดคิด ถูกไหมฮะ อะไรที่คนอื่นเขาไม่คิดกันนะครับอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำมันตลกมันจะทำ ไอ้ต๊อบเพื่อนรัก เอ้ยต๊อบเพื่อน โอ้ เอ็งตื่นแล้วล่ะ เชิญมาพักรีสอร์ทกาญจนบุรีฟรีครับจริงหรือพูดจริงหรือเปล่านะพี่ พูดจริงหรือเปล่า ขอบคุณมากนะครับขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณล่วงหน้านะครับเดี๋ยวไว้ผมไปเล่นแถวการแถวอะไรเดี๋ยวผมไปแวะเที่ยวนะ ชื่อรีสอร์ทเลยครับพี่เผื่อ FC เขาดูอยู่เขาอยากไปเที่ยว รีสอร์ท ไปนอนพักผ่อนเมืองกาญตื่นแล้วครับไปทำงานที่ไหนวันนี้ ไอ้เพื่อนเอ๋ย พี่นายร้องล่า ย่าจ๋าหน่อย ดำดงจะตามมา คือบางทีเราไปเล่นกับใครครับต้องดูด้วยครับ ต้องดูด้วย ว่า เล่นกับเขาแล้วเป็นยังไง จะไปบอกว่าเราเก๋าเกมกู เป็นตลกกูต้องเจ๋งกว่ามึงกูต้องฮากว่าจริงๆผมไม่ค่อยมองเรื่องพวกนี้เลยนะ ผมเป็นคนชอบมองว่า เล่นรวมกับใครตรงนั้นมันต้องพากันไปหมด มันต้องเอื้อกันหมดนะครับมันต้องเอื้อกันไปฮาถ้าฉากนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความฮามันก็ต้องพาไปฮากันหมด คือจะไม่ได้แบบวันนี้เล่นราชพฤกษ์เล่นท่าพระราชพฤกษ์อ๋อโอเค คือมันต้องเอื้อนหมดอะครับแต่จะให้มาแบบว่า มึงต้องเด่นไอ้นี่ต้องเด่นเลย ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้ครับหมายถึงว่า ถ้าฉากเนี้ยตัวนี้มันเล่นแล้วแม่งดอกเนี้ยมันได้ก็ต้องย้ำมันอยู่ได้ย้ำให้มันฮาอยู่นั่นก็ได้ หรือคืนนั้นไอ้นี่แม่งฮาเว้ยก็ต้อง แต่ไอ้ตัวที่ว่างอยู่ก็ต้องส่งให้มันด้วย
แต่เขาเอานานๆอ่ะ หนาวแบบ
สวัสดีครับดีครับทอง